เอาหมวดอะไรก่อนเอา
เอาอันนี้กันอันแรก
Deathmatch
อันนี้คือร่วมมือกันเหรอหรือเราต้องแข่งกัน
อันนี้คือแข่งกัน มันจะจบจะสิ้นที่อะไร10ตัว ใครตายหมดก่อนคนนั้นแพ้ พี่สีอะไร เขาดูสีอะไรอ่ะ เอ้าโอ๊ย
อุ้ยแต่แล้ว
มีคนละ 10ตัวพี่เหลือเท่าไหร่วะเฮ้ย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 เอ้า พี่ตายอะไรวะเนี่ย
จะผ่านไหมเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวโอ้มันมีจับชิปตรงนั้นโอเค โอเคนะโอเคอย่า
พี่บอย
ปล่อย ปล่อย ปล่อยก่อน
<laughs>
เขาไม่เอ้าแล้วทำไมตายอ่ะตายได้ไงอ่ะหัวเอ้า
คือหัวห้ามลงเงี้ยหรอ
หัวโขกตายเหรอใช่เหรอพี่ไม่เห็นเป็นไรเลยโอเค โอเค โอเค โอ้ เฮ้ยพี่เหลือ7พี่เหลือ7ตัว พี่ฟองสีอะไรอ่ะพี่ฟองสีชมพูอ่ะ
สีชมพู
ไม่ต้องทำอะไรก็ตายเอาพี่ยืนดูเฉยๆพี่ก็ชนะละ พี่คิดว่า นี่นะ
พี่อะ พี่อย่าทำหนู
เฮ้ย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 อย่าปล่อยอย่าอย่าอย่า
ไปคู่
เหลือเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยพี่เหลือ 5ว่ะ
โอ้ ไม่
พี่ มาดิ มาดิเอ้ยอย่า อย่า ทำไมมันมีเหงื่อออกด้วยวะเนี่ย
พี่ เฮ้ยพี่เหงื่อคืออะไร
ไม่รู้มันมีน้ำไหลออกมาด้วยอ่ะ
บาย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 
เฮ้ยเหลือ 3-3แล้วอ่ะ3-3 3 3 ต่อ 3
พี่แล้วเราจะไปจบตรงไหน
เอาแล้วพี่ตายอะไรวะเนี่ยทำอะไรเลยเนี่ย เราจบนี่ไงเราเหลือคนละ2ตัวแล้วเนี่ยใครตายครบ2ตัวก่อนคนนั้นแพ้ใครหมดก่อน ใครหมดก่อน จ๊ดจ๊ด ถีบขอถีบที โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันขวางไว้อยู่ขวางไว้อยู่ มาดิ มาดิมาดิมาดิ
มาดิ
มาดิ
เป็นลูกผู้ชายมาดิมาดิ
มาดิ
ไม่นะทำไมมันจับไม่ได้ไหมพี่
มาดิ ใช่มันจับได้แค่นิดเดียว
เห็นบ้าอะไรวะพี่
We are the champion ด่านต่อไปคนละ10ตัวเหมือนเดิมด่านน้ำแข็งเดี๋ยวนะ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 ของพี่สีอะไรวะเนี่ยอุ้ยพี่จำภาพลักษณ์ว่าพี่เป็นสีชมพูไงตอนนี้แล้วพี่มาเล่นสีเหลืองไงประเด็นอย่ามาใกล้ นี่นะ
ไหลไปซะ
อย่านะ อย่านะ ขี้โกงอ่ะ
อ้าวทำไมพี่ไม่อยู่วันนั้นอ่ะ
อย่านะอย่านะ เอาบ้าง แล้วกูเป็นอะไรตายเนี่ย หลังหักตายเหรอ พี่หลังหักตายใช่ไหมเนี่ย อย่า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 เอาดิเอาดิ หนู
หนูช่วยก็ได้
มิดในวันนี้ อันนี้คือช่วยใช่ไหม
หนูช่วยพี่
ถ้าจะช่วยแบบ
หนูช่วย
เดี๋ยว พี่อยู่อย่างงี้ของพี่นั่นแหละสบายแล้ว อย่านะ up and down up and down อุ้ยมันหลุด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 
หนูเห็นแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ตอกย้ำพี่ตอกย้ำ พี่ตอกย้ำเองพี่ตอกย้ำเอง ลงไปดิลงไปดิลงไป
พี่จะทำแบบนี้กับหนูไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นแววแล้วแหละ
เฮ้ยเหลือเท่าไหร่เฮ้ยพี่เหลือ3เองเหรอ
พี่
อะไร
ช่วยหนูหน่อย
เดี๋ยวพี่มาช่วย พี่ช่วย
ช่วยแล้วก็ตาย คนมันอยากฆ่าทุกคน
มาดิมาดิ มาดิมา มาดิมาดิ
หนูนางเหนียวเว้ยหนูนางเหนียว
มาดิ มาดิ
หนูนางเหนียวเว้ยหนูนางเหนียว
มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ อย่ามาจับหางมาอย่ามาจับหางมันคือจุดซ่อนเร้นมันคือจุดซ่อน
โอ้
ทีมจนตาย
ทำไมอ่ะ
นี่นะ มาดิ
ได้พี่หนูเอาจริงแล้วนะพี่
มาดิมาดิหันขารอแล้วเนี่ยหันขารอแล้วเนี่ยพร้อมทุกสถานการณ์เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ5เหลือเยอะ
หนูจะไม่ไปคนเดียวอ่ะ
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรรอตรงนั้นเดี๋ยวพี่มาช่วย พี่กำลังจะไปช่วยพี่กำลังจะไปช่วย
<laughs>
ดูพี่จะจับไม่ค่อยอยู่แล้วดูพี่จะ
พี่ หนูชนะ อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
ต่อไป
อันนี้ด่านอะไรเนี่ยด่านอะไรวะไม่เคยเล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 มาดิ
มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้
มาดิ มาดิ
มาเด้
มาดิ
มาเด้
มาดิ มาดิ อะไรวะอะไรอะ อะไรหล่นลงมา
อะไรวะน่ะ
ไม่รู้
ไปดูใกล้ๆ หนูเป็นนักสำรวจ
เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็นหยิบได้ไหมเนี่ย
ทำไมมันมีเหงื่อ
มันแบบว่ามันจับนานไม่ได้เดี๋ยวมันขี้โกงไงเดี๋ยวมันขี้โกง เดี๋ยวมันขี้โกงอุ้ย มันมีอะไรแหลมๆวะ
ขอบคุณนะหนูข้ามไปไม่ได้
เฮ้ย เออมัวแต่อ้าปากค้างมัวแต่อ้าปากค้าง
พี่ปล่อยหนูไปสักตาไม่ได้หรอ
เออมาดิด่านนี้พี่ก๊อตด่านนี้พี่ก๊อตอย่า พี่ก๊อตโหมดพี่
โอ๊ยแล้วทำไมหนูตายอะ ไอเกมอะไรวะเนี่ย
ขาหลุดไงขาหลุดขาหลุด ขาหลุด โอเค ทำไมกูลงมาเองวะเนี่ย แล้วทำไมพี่ตายอ่ะ อะไรนะอะไรแหลมๆอ่ะหนู อะไรแหลมๆอ่ะอะไรแหลมๆอ่ะ
อุ้ยอุ้ยทิมตูดพี่
อะไรเจออะไรทิ่มตูด อย่านะ นี่นะ นี่นะ
2 เดือนไม่ได้มา
ขึ้นได้ อย่าเชียวอย่ามิดในวันนี้คือ เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้เลยครับ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
มันไม่มีกติกานี่พี่ คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นคือคนที่อยู่รอด
ถีบนะโอ้ย เฮ้ยทำไมเหลือ5แล้วอ่ะ
พี่เล่นไงพี่เล่น
พี่ไม่ได้ กูอีกแล้วแหละ
เอ้ยหัวติดหัวติดเอ้ยเอ้ยแย่แล้วเอ้ยเอ้ยจะชนะอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ มาดิรออยู่เนี่ยโกงตูดรอไม่นะ จืด จืดจืด จืด จืด จืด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 
หัวที่แข็งแกร่ง
หัวที่แข็งแกร่งด้วยเหรอ
ไม่มีอะไรแข็งแกร่งเท่าหัวหนูแล้วพี่
มาดิ นี่ กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม Come on Come on
ไอ้ไอ้ยะไอ้ยะ
Come on อะไรนะอย่าช่วย อย่า
อ่ะหนูช่วยพี่หนูช่วย
ช่วยพี่จะปล่อยมือนะ
นี่หนูช่วยนะพี่เห็นมือหนูกระดิกไว้นะ
ช่วยอะไรวะเนี่ย
ได้อยู่
ตายอะไรวะ ตาย จู่ๆก็ตายหลังหัก
ไหลตายพี่ไหลตาย
ไหลตายเหรอไม่เอาเราจะไม่ไหลตายอีกลอยตรงนี้กงตุลอย
พี่ พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดโอ้ยติดโอ้ยติด โอ้ย โอ้ย
ไม่ปล่อยให้พักเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันจะพาเธอลอย
เฮ้ย เฮ้ยมีลูกบอลด้วย มีลูกบอลด้วยหนู พี่สีอะไรอ่ะพี่สีอะไรอ่ะพี่สีเหลือง
พี่ โอ๊ย
พี่
อ้าว ทำไมอ่ะ
เอา
อ้าวอ้าวพี่
โอ๊ย ด่านอะไรวะเนี่ยเฮ้ยพี่ได้เล่นน้ำด้านล่างด้านล่างมีน้ำให้เล่น
พี่พี่
หนูเล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ
ทำไมหนูตายอ่ะ
อุ้ยอุ้ยมุดน้ำบุ๋มบอมบุ๋มบอม โอ้ทะเลแสนงาม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมน้ำขึ้น
น้ำขึ้นให้รีบ
พี่ลองว่ายน้ำอ้าว
ว่ายน้ำได้ไหมอ่ะ
พี่ทำไมหนูตายอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ว่ายน้ำ พี่จมน้ำตาย
พี่ทำไม
น้ำขึ้นให้รีบตักอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือด่านเนี้ยไม่ต้องฆ่ากันเองแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
โคตรยากเลย
ยากเหรอ
ใช่
พี่อยู่ไหนวะ
โอ้โอ้โอ้
อ่ะพี่รอแล้วกันนะอ่ะ ตายครบเมื่อไหร่บอก มาพี่รอตรงนี้
อะไรวะ
เป็นไรตายอ่ะ
เอาพี่ดูเอาดิ พี่ดูพี่ดู คือหัวทิ่มก็ไม่ได้เหรอ
สปริงตีหน้า
อะไรวะ พี่น้ำรถน้ำรถพี่
น้ำรถ น้ำรถต้องรีบซื้อ
พี่ลองทำแบบนี้
ทำแบบไหนอ่ะ
สปริงแล้วก็เอาหัวลง
ไม่เป็นไรเนี่ย
เออทำไมพี่ไม่เป็นไรอ่ะ
พี่ไม่เป็นไรเนี่ยแต่
เกมขี้โกง
พี่รอตรงนี้นะพี่รอตรงนี้นะพี่บีบอยรอ พี่บีบอยรอ พี่บีบอยรอน้ำขึ้นแล้วเอา จมน้ำตาย
อ๋อของพี่ห้ามน้ำขึ้นเหรอ
อย่านะ ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมหรอก
โถ่เอ้ย
Up and down up
Up and down and one
and down and one and two
and two
and three
and three
เพียงแค่คุณว่ายน้ำวันละ2 ชั่วโมง <laughs> คุณก็จะทำให้
เออเออ
กล้ามเนื้อของคุณนั้นมีการพัฒนาขึ้นอุ้ยน้ำขึ้นอีกแล้วน้ำขึ้นให้รีบทำอะไร
เออ เออ หนูหนีน้ำพี่หนูหนีน้ำหนูหนีน้ำหนูหนีน้ำหนูจะไม่ยอมตาย
ตายนี้นะ ทำอะไรนะ
หนีน้ำพี่หนีน้ำ
โอ๊ยกูตาย
หนูไม่ไปไหนแล้วพี่
เมื่อไหร่จะไปเกิดฝั่งนู้น มันไปไม่ได้อ่ะพี่ไปไม่ได้
มันยากมากเลยอ่ะ
พี่ไปไม่ได้
คือพี่ข้างบนพี่ลองไปชนข้างบนดูเผื่อมันไปได้พี่
ไปไม่ได้ไม่ต้องมาหลอก
หนูหนีน้ำอีกแล้วพี่หนูหนีน้ำ
พี่ ตัวจะหมดแล้วนะ
หนูหนีน้ำ หนูหนีน้ำ
นี่น้ำเหรอพี่หนีน้ำด้วยหนีน้ำด้วย อ๋อพี่หนีน้ำอยู่ ทำอะไร ทำอะไร
พี่อะ อะหนูไม่ตายว่ะพี่
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
หนูรอตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
หมดแล้วอะ
เห็นไหม
หากคุณดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากพี่ก้อง ATMC ด้วยนะครับลงคลิปวันเว้นวันนะจ๊ะ